เครื่องคิดเลข เครื่องมือสำคัญของนักบัญชี เครื่องคิดเลขถือเป็นเครื่องมือหลักที่นักบัญชีใช้ตลอดชีวิตแม้ว่าในอดีตเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานบัญชีมีแค่กระดาษ ปากกา ไม้บรรทัดและเครื่องคิดเลข แต่ก็สามารถทำงานนอบัญชีได้แล้ว ในคลิปก่อนหน้านี้เราได้ดูวิธีการใช้เครื่องคิดเลขกันไปแล้ว แต่สำหรับนักบัญชีที่ชำนาญเครื่องคิดเลขจะต้องเป็นเครื่องมือที่ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วและแม่นยำยิ่งกว่าเดิม โดยมีกฎการใช้ที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ต้องกดเครื่องคิดเลขสองรอบ เมื่อคำนวณผลลัพธ์ใดๆนักบัญชีที่ชำนาญจะกดเครื่องคิดเลขสองครั้งเพื่อสร้างความมั่นใจในผลลัพธ์ที่ได้ทั้งในเรื่องความแม่นยำและการตรวจสอบตัวเลข สอง การสัมผัสที่รวดเร็วและแม่นยำ นักบัญชีมืออาชีพไม่จำเป็นต้องจ้องมองที่แป้นเครื่องคิดเลขในขณะที่นิ้วมือจะกดปุ่มต่างๆอย่างรวดเร็วและมั่นใจการมองที่แป้นเครื่องคิดเลขจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อไม่แน่ใจว่ากดปุ่มถูกต้องหรือไม่ สาม การมองที่ตัวเลขในเอกสาร ในบางครั้งนักบัญชีต้องทำงานกับเอกสารหลายสิบแผ่นซึ่งหมายถึงการใช้มือซ้ายพลิกหน้าเอกสารไปมาขณะเดียวกันตาก็ต้องจ้องมองหาตัวเลขที่ต้องการคำนวณในขณะที่มือขวาก็กดเครื่องคิดเลขไปอย่างอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องละสายตาจากเอกสาร สี่ ความมั่นใจในผลลัพธ์ที่ได้ เมื่อเราทำการบวกตัวเลขตามเอกสารหนึ่งชุด ผลลัพธ์ที่ได้ต้องเป็นคำตอบเดียวและตรงกันหากการคำนวณครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนักบัญชีจะต้องทำการกดเครื่องคิดเลขใหม่เป็นครั้งที่สามหรือเพิ่มเป็นครั้งที่สี่เพื่อตรวจสอบให้มั่นใจว่าได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องและตรงกันจริงๆการทำเช่นนี้เป็นการยืนยันความถูกต้องของตัวเลขและช่วยให้มั่นใจว่าไม่มีข้อผิดพลาดในการคำนวณซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำงานบัญชีเพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจส่งผลต่อผลลัพธ์โดยรวมและความน่าเชื่อถือของงานที่เราทำดังนั้นความเร็วและความแม่นยำในการใช้เครื่องคิดเลขจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักบัญชีหากเรายังอยู่ในระหว่างการศึกษาไม่ว่าจะในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยการฝึกฝนใช้เครื่องคิดเลขให้คล่องแคล่วถือเป็นสิ่งแรกที่นักบัญชีทุกคนควรทำให้ชำนาญ การบวกลบคูณหารเลขในใจได้อย่างรวดเร็วถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งทำให้เราเกิดข้อสงสัยได้ว่าทำไมผลลัพธ์จากเครื่องคิดเลขได้น้อยไปหรือมากไปกว่าที่เราคิดในใจได้ จึงต้องกดเครื่องคิดเลขอีกรอบหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจในผลลัพธ์ต่อไป อย่างไรก็ตามในปัจจุบันบริษัทและห้างร้านส่วนใหญ่จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เราใช้งานซึ่งทำให้การคำนวณสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นวันนี้ฉันอยากนำเสนอไฟล์ Excel ที่จำลองการทำงานของเครื่องคิดเลขแต่มีคุณสมบัติพิเศษมากกว่าเครื่องคิดเลขทั่วไปกล่าวคือไฟล์นี้สามารถคำนวณการบวกลบเลขได้ทั้งสองรอบและยังช่วยให้เราสามารถตรวจสอบเปรียบเทียบผลต่างระหว่างรอบที่หนึ่งและรอบที่สองในแต่ละบรรทัดของการคำนวณได้ทันที หากผลการคำนวณในทั้งสองรอบไม่ตรงกันเราสามารถตรวจสอบความแตกต่างได้ทันทีเช่นหากในบรรทัดที่ สามสิบ ผลลัพธ์ต่างกันเราจะไปตรวจสอบเอกสารในบรรทัดที่ สามสิบ ว่าตัวเลขในเอกสารเป็นอย่างไร จากนั้นแก้ไขตัวเลขที่บรรทัดที่ สามสิบ ในไฟล์ Excel ให้ถูกต้องเมื่อทำแบบนี้ไปจนกว่าจะไม่มีผลต่างระหว่างรอบที่ หนึ่ง และรอบที่ สอง การคำนวณก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์และมั่นใจได้ในความถูกต้อง หากผลการคำนวณในทั้งสองรอบตรงกันและไม่มีตัวเลขที่แตกต่างกันนั่นหมายความว่าเราสามารถมั่นใจได้ว่าการบวกลบเลขในทั้งสองรอบนั้นถูกต้องแน่นอน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในความถูกต้องของการคำนวณและลดความเสี่ยงในการทำผิดพลาด ข้อดีของไฟล์ Excel เครื่องคิดเลขนี้ หนึ่ง ไม่ต้องกดบวกลบหลายรอบแบบเครื่องคิดเลขธรรมดาสอง แก้ไขได้ง่ายและสะดวกกว่าการใช้เครื่องคิดเลข สาม มั่นใจในผลลัพธ์ที่ได้มากกว่า สี่ แสดงผลลัพธ์ได้หลายคำตอบตามความต้องการเช่น ยอดรวมก่อนแวต ยอดรวมหลังแวต ยอดรวมหลังหักภาษีณที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดรวมหลังแวตแล้วหลังหักภาษีณที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ยังสามารถปัดจุดทศนิยมอย่างถูกต้องได้อีกด้วย ไฟล์นี้จะช่วยให้การคำนวณในงานบัญชีของคุณเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นทำให้มั่นใจในผลลัพธ์ของงอการคำนวณแต่ละขั้นตอน โปรดติดตามคลิปถัดไปซึ่งในคลิปนั้นฉันจะมีการแจกไฟล์เครื่องคิดเลข Excel ฟรี คุณสามารถดาวน์โหลดและเปิดใช้งานไฟล์นี้ได้ทันทีในโปรแกรม Excel เพื่อเพิ่มความสะดวกและแม่นยำในการทำงาน